สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ในเช้านี้เรามีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้านะครับ ดูในพระธรรม 1 พงศ์กษัตริย์นะครับ บทที่ 12 นะครับ จะพูดถึงเรื่องอิสราเอลก็กบฏนะครับ แยกเป็นสองอาณาจักรนะครับ คือฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้นะครับ ฝ่ายเหนือ 10 เผ่า ฝ่ายใต้สองเผ่า พี่น้องครับ สาเหตุที่อิสราเอลนะครับถูกเขาเรียกว่าแบ่งแยกประเทศเป็นฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้หรือสองอาณาจักรนั้นนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าผลของความบาปนะครับของโซโลมอน ซึ่งเป็นผลที่โซโลมอนเองนะครับได้สร้างนะครับ เพราะว่าท่านได้หลงเจิญจากพระเจ้า แม้ว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตของโซโลมอนจะกลับมาหาพระเจ้าได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนนะครับประเทศได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าความบาปนะครับที่โซโลมอนกระทำนั้น มันร้าวลึกนะครับ ลงลึกมากนะครับ จนกระทั่งนะครับถึงลูกของโซโลมอนนะครับ หลังจากที่โซโลมอนตายแล้วนะครับ ลูกของโซโลมอนได้ขึ้นครองราชย์แทนก็จริง แต่ว่าเขานะครับกลับไม่ได้เชื่อฟัง